สวัสดีครับพี่ๆเป็นเพื่อนน้องๆตัวท่านครับกับผมแพงเตีนาน,านคุณเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพละดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านผมเก็บไว้ดานแล้วนะครับเนี่ยก่อนที่โทรศัพท์มจะหายครับแล้วก็เอาเท่กกับขึ้นมาได้เนี่ย ก็พึ่งออก็มาให้พี่ๆนน้องได้ดูได้ชมน,นี่แหละครับท่านเก็บได้เมื่อประมาณห้าถึงหกเดือนก่อนครับสำหรับเหรียญน,นี้นะครับมีคคนเจ้าดีอีกคนหนึ่ครับกว่าจะหาเจอได้สำหรับปีพศนี้นะครับยากพอสมควรครับจริงอยู่อาจจะประิญเยอะมากแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าทุกคนนี้เหรียญเปอร์เซ็นตเล็ขนั้นหาแทบจะไม่มีแล้วนะครับท่านถ้าจะเจอจริงๆก็พปอเซ็นตใหญ่มั้งหรือว่าเหรียญรอสิบเพี้ยงไปเลยครับท่านเหรียญรอรเก้าเปอร์เซ็นต์เล็กนี่หายากขึ้นทุกวันทุกวันแทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับในทุกววัันนนนีี้ครรบบทท่่าาามเเเป็ยงห เรียญสองบาทเลี้ยนห้าบาทหรือแม้แต่เลี้ยญสิบบาทนี่แหละครับหายากขึ้นทุกวันเลยนะครับเรามาดูเขาว่าปีพศนี้จํานวกนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและเลี้ยญที่ผ่านไรในช้ตั้นตต่ที่เลี้ยนละประมาณเท่าไหร่นะครับและจุดสําคัญจริงๆที่นักสะสมเขต้องการครับไม่ใช่ว่าพระเสียนตรงพระเสียนกลับอะไรหรอกนะครับท่านก็เป็นบปกติธรรมดาเนี่แหละพระเสียนกลับของเรานี่แหละครับท่านก็มีราคาที่จะซื้อขายได้อย่างจริงจังครับท่านขอให้ท่าน พี่เพื่อนของท่านถ้าเป็นนักสะสมจริงหาดูครับสักวันท่านต้องจือแน่นอนเองหมครับเราไปดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดน,นะครับอยู่ปิเนกลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ยสีทองล้วนนะครับสีทองจะกลายเป็นสีดําปีอย่างว้านเลยครับท่านเพราะว่าเหรียญน,นี้ยังไม่ได้ทากันหล,ลังต้องสสารนะครับแล้วก็มีรอยขูดฉีดเลือกมควรครับสำหรับบารมีลูพกพงของท่านครับ แล้วก็้อยสึกร้อยเยอะแยะไปหมดเลยครับตำเหรียญนี้ครับทีแรกผมว่าจะไม่เก็บหรอกครับท่านจะเห็นมันรู้สึกว่าเจอเลอะเทอะไปเยอะมากเลยแต่ทิปกีมินต้องเก็บครับเพราะาจะหาเจอได้เล่นเอาเงินตกทีเดียวนะครับยากจริงๆกว่าจะเจอครับเรามาดูครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหชัดเจนแล้วนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบครับดูสิครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยเหรียญนี้ครับก็มีรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรนะครับท่านสับขอบวงกลมด้านนอกครับท่าน ตรงกลางมีไหมก็มีครับแต่น้อยนิดมากนะครับท่านไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยครับดังนับแบบนี้ก็สวยงานน่าเก็บสมมเหมือนกันนะครับท่านถ้าท่านมีเยอะแล้วเหรียญแบบนี้ก็ไม่ต้องเก็บครับปีพศนี้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่มีเก็บไว้ก่อนครับอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านสำหรับเหรียญแบบนี้ต่อไปจะหาไม่ได้ครับยกตัวอย่างคือท่านคิดดูครับปีเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นินปีพศสองพันสองพันห้าร้อยอะไรนี่ครับ ที่เจดีเจด,ด,ดีตาพิเดียนตรงกับยอยยักนะครับเละกว่านี้ซะอีกครับราคาต้องตกเกือบแสนนะครับท่านแปดหมื่น 80, ถึงหนึ่งแสนบาทเลยนะครับแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยหายากขึ้นมาทุกวันแล้วก็สักวันแล้วก็หนึ่งหมื่นนี่ชัวร์วครับท่านเรามาดูครับท่านเราเป็นปีพศอ,อะไรนะครับสาหรับด้านหลังนี่ครับโอ้ยกล่องก็เป็นไงก็ไม่รู้ครับประเทศไทยครับอักษรบิวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพอซอสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน 2532นะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบันดับที mm ่หายยากนะครับนี 100, ่สมวนตรงกลางคือพระปางค์พระเดิมล้านลานหลังต่ําลงมาอีกนิดคือแม่นางเจ้าพญาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลเบีนครับสําหรับปีพศ2532เนี่ยนะครับท่านคงกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตนะครับอยู่ที่100ล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่าน100ล้านเหรียญเลยนะครับโหเยอะพอสมควรนะครับสําหรับ100ล้านเหรียญเนี่ย ในระดับยูนซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบาทครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบาทนะครับในระดับยูนซีนะครับแต่ในระดับยูนซีนี้แม่มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าแล้วนะครับผมจะเข้าไปหาข้อมูลใหม่อยู่ไม่ไหวแล้วครับราคาดีคงอยู่นิ่งไม่ไม่แน่ไม่แน่แน่เลยครับตอนนี้ครับต้องมีข้อมูลใหม่มาแน่นอนเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาอยู่นะครับส่วนนี้ที่ผ่านก็ใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบ ถึง40บาทเลยนะครับ